วิธีเปลี่ยนกระดาษหรือว่าสติกเกอร์ของ Peripage A3 นะครับ ขั้นแรกเลยก็ให้ดูที่ด้านข้างฝั่งนี้จะเห็นตัวล็อกที่เป็นเครื่องหมายแม่กุญแจนะครับ ต้องแงะออกมาก่อนก่อนที่จะเปิดถ้าใช้เล็บเจ็บนิดนึงครับ แนะนำให้ใช้เป็นการ์ดหรือว่าเป็นกิ๊บของคุณผู้หญิงอะไรก็ได้นะครับ สอดเข้าไปครับ แล้วก็ แงะออกมาอย่างนี้ครับ ไม่ต้องกลัวเสียนะครับ มันจะเหมือนกับว่าเฮ้ยแงะแรงๆมันจะเสียหรือเปล่า คือไม่เป็นครับ แงะเปิดเสร็จแล้วดูตรงนี้ดีๆนะครับ มันจะมีเครื่องหมายลูกศรชี้ไปชี้กลับ ให้เลื่อนฝาด้านบนไปด้านขวาแบบนี้นะครับ จับงี้ก็ได้ครับ เลื่อน พอเห็นมันอ้าแล้วเนี่ยก็เปิดออกแบบนี้ครับ แล้วก็ม้วนใหม่ ม้วนใหม่ไม่ว่าจะเป็นกระดาษหรือว่าสติกเกอร์นะครับ ก็ให้จับท่านี้ครับ หรือบางล็อตอาจจะใส่หงายอีกด้านหนึ่งลองดูนะครับ ถ้าพิมพ์ไม่ติดก็ให้กลับด้านม้วนกระดาษมาอีกฝั่งหนึ่ง เวลาปิดก็พับลงไปก่อนนะครับ พับลงไป ให้มันชิดที่สุดนะครับ ชิดที่สุดทั้งสองฝั่ง ชิดแล้วก็ดันตัวฝาบนนะครับ กลับมาครับ ชิดก่อนนะแล้วค่อยดัน ดันจนเห็นว่าตรงนี้ก็ชิดกันแล้ว แล้วก็ขอบชิดทุกอย่างดีก็ ให้ปิดตัวล็อกเหมือนเดิมได้ครับ โอเค เท่านี้